สวัสดีค่ะ สวัสดีกัลยาณมิตรทุกท่านนะคะ ที่สละเวลาเข้ามารับชมรับฟังคลิปของหมอฟางในวันนี้ค่ะ แน่นอนเลยวันนี้หมอฟางมีหัวข้อคลิปเลยก็คือข้อความที่คุณควรรู้มากที่สุดในตอนนี้คือข้อความใดคะ หมอฟางมาให้ไพ่สองสำรับนี้ในการ เล่าเรื่องราวหรือเช็ค energy พลังงานของเพื่อนๆนะคะ โดยมีไกด์ข้อความนะ อาจจะเป็นคลิปสั้นๆให้กับเพื่อนๆพี่ๆนะคะ ขอเช็คพลังงานตัวตนของเจ้าของคลิปค่ะ ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไฮเซลที่ปกปักรักษาเพื่อนๆพี่ๆค่ะ ขอบคุณทุกๆข้อความทุกๆกำลังใจทุกๆการติดตามทุกๆการ ทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง ขอบคุณจักรวาลที่นำทางให้เราได้มาเจอกันค่ะ ขอเช็คพลังงานตัวตนค่ะ อ่าควีนถือถ้วย ควีนถือถ้วย สองดาบและ ห้า ห้า ห้าดาบ เด็กถือดาบอืม เห็นอะไรไหมคะใต้สำรับเป็นแปดไม้ เช็คพลังงานตัวตนของเจ้าของคลิปตอนนี้คุณอาจจะมีความกังวลใจอย่างมากในความรู้สึกของตัวเองในความคิดของตัวเองในเส้นทางของตัวเอง ในในจุดมุ่งหมายปลายทางในชีวิตของตัวคุณเองในการเติบโต ของของทางด้านจิตวิญญาณในการเติบโตทางด้านภายในหรือความ ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ในชีวิตคุณอาจจะเป็นเสาหลักของบ้านคุณอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายคุณอาจจะเป็นผู้คนที่กำลังอยู่ในช่วงสภาวะของการตัดสินใจที่จะพาตัวเองขยับขยายพาตัวเองได้เรียนรู้บางสิ่งบางอย่างคุณคุณอยู่ในช่วงเสียใจ บางคนบางท่านเสียใจเนาะอาจจะเป็นเปอร์เซ็นต์ที่น้อยมากๆแต่เห็นได้ชัดว่า คุณเป็นคนที่ไม่หยุดอยู่กับที่อยู่แล้วเพราะว่าคุณรู้ว่าถ้าคุณหยุด มันเท่ากับท่อน้ำเลี้ยงของครอบครัวของคุณตัน คุณอาจจะแบกรับหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง คุณรู้ว่าตัวเองจะต้องโฟก่อนคุณถึงจะพร้อมพรั่งพร้อมต่อทุกสิ่งทุกอย่างที่ที่เกิดขึ้นในชีวิต คุณจะต้องเติบโตให้ได้คุณรู้นะแต่ตอนนี้พลังงานของคุณต้องการการ support มากกว่า คุณรู้สึกบางทีคุณรู้สึกสับสนคุณต้องวางความคิดนี้ลงนะแต่คุณก็ยังถือมันไว้ในความคิดที่มันทำให้คุณไม่ได้ปล่อยวางอะไรเลย มันทำให้คุณรู้สึกว่า มันสับสนนะมันกังวลใจ มันมันจะใช่สิ่งนี้ไหมถ้าเรียนสิ่งนี้มันจะต่อยอดให้เราได้ไปเติบโตไหมถ้าลงคอร์สอันนี้ถ้าอ่านหนังสือเล่มนี้ถ้าปลดล็อกตรงนี้ถ้าแก้ไขปัญหาตรงนี้อ่ะมันเกิดคำถามขึ้น มันเกิดความคิดขึ้นเพราะว่าพลังงานของคุณพร้อมที่จะเติบโตและอาจจะเป็นภายในที่เร่งเร้าให้คุณให้คุณเติบโตทางด้านพลังงานหรือหรืออาจจะสถานการณ์ที่มาเร่งเร้าคุณก็เป็นไปได้นะเออนี่คือพลังงานของเจ้าของคลิปถ้าใช่ถ้าตรง เราไปฟังกันต่อนะคะกับไพ่สำรับนี้เนาะ เขาเป็นเขาเป็นข้อความที่ดีมากๆ นี่คือไพ่ที่พี่สาวส่งมาให้นะคะ ว้าว นี่เขาหล่นมาครั้งแรกเลย แต่เดี๋ยวสับก่อนนะ ข้อความด่วนถึงคุณคือข้อความใดคะ ดวงจันทร์นำทาง ความสมดุล ปลดปล่อยความโกรธ ความกล้าหาญ และความเชื่อมั่น ความเชื่อมั่นในความสามารถของตัวคุณเอง ขอ keyword ไปเลยแล้วกันนะคะ ไพ่เขาสวยนะ พลังงานเขาดีมาก กระดาษแข็ง สับง่าย สำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่สนใจจักรวาลกว้างใหญ่ คุณอาจจะแสงสว่างอยู่เสมอทุกสิ่งทุกอย่างเชื่อมโยงกัน ปัจจุบันคือของขวัญ เพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามารับชมรับฟัง คือพี่ๆเมื่อวานด้วยเช่นเดียวกัน แล้วทุกคนอะเราเติบโตไปด้วยกัน เพราะว่านี่คือคลิป random แล้วสิ่งที่เห็นเลย ไม่จำเป็นต้องรู้ทุกคำตอบ ข้อความถึงคุณณปัจจุบันขณะตอนนี้เลยนะ ที่คุณมาฟัง ไม่ว่าคุณกำลังเจออะไรหรือเหมือนคุณเร่งตัวเองให้โตอะทั้งๆที่คุณอยู่ในเส้นทางแล้วอะเอาง่ายๆเลย คุณเร่งตัวเองให้เติบโต คุณเร่งตัวเองให้เรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง คุณเร่งตัวเองให้แบบว่า ในเมื่อเรียนรู้เรื่อง spiritual คุณจะต้องไปศึกษาตรงนี้ คุณจะต้องฟังตรงนี้ คุณจะต้องฟังให้จบทุกคลิป เขาเรียกว่าความเหนื่อยล้าทางจิตวิญญาณ อ่ะ เห็นแล้วสิบเหรียญเมื่อกี้อาจจะไม่ใช่เรื่องการเงินก็ได้ มันอาจจะเป็นในเรื่องของ Tree of Life มันคือความมั่นคงของรากฐานของการใช้ชีวิต ก็คือคุณต้องการที่จะเติมเต็มในทุกๆด้าน ไม่จำเป็นที่จะต้องรู้คำตอบทุกสิ่งทุกอย่างในตอนนี้ คุณไม่จำเป็นที่จะต้องต้องเชื่อมต่ออะไรเลย เพียงฟังเสียงภายในของตัวคุณเอง นี่คือข้อความด่วนถึงคุณ ไม่แปลกใจว่าทำไมถึงได้แบบรวดเร็ว รวดเร็ว มันเป็น มันเป็นข้อความที่คุณควรรู้มากที่สุดในตอนนี้ เพราะอะไรรู้ไหมคะ คุณกำลังจะได้เติบโตไปเป็นต้นไม้กล้าที่สวยงาม มาฟังมองเห็นเลยว่าคุณคือชาวแสง starseed lightworker หรือผู้ที่ลงมาเพื่อเป็น healer ช่วยเหลือผู้คน คุณอาจจะได้ฟังสิ่งเนี้ย ข้อความเนี้ยโอโซจิตวิญญาณเก่าแก่หรืออะไรก็ตาม ฟังมาเยอะแล้ว แล้วเมื่อไหร่ล่ะ แล้วเมื่อไหร่ กลับมาฟังเสียงภายในตัวคุณเองค่ะ ถ้าคุณตั้งคำถามเมื่อไหร่แปลว่าภายในของคุณ คุณไม่เชื่อมั่น คุณไม่ศรัทธาภายในตัวคุณเอง คุณไม่เชื่อมั่นในความสามารถของตัวคุณเอง คุณ คุณไม่กล้าที่จะเปลี่ยนแปลง แล้วบาง บางทีบางครั้งมันก็เกิดสภาวะสับสนกังวล อ่ะ เดี๋ยวมูนด้วยเช่นเดียวกัน แล้วมัน มัน มัน มันอยู่ในช่วงนี้ ตอนนี้เป็นจันทร์ จันทร์ อ่า ที่ อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ มันกำลังที่จะก้าวข้ามผ่านจุดนี้ไป มันกำลังจะหลุดพ้นเวลาที่ที่ คุณจะได้รับการนำทางเสมอ นี่คือสิ่งที่อยากจะบอก แม้ตะวัน ตะวันจะลับขอบฟ้า จันทราก็ส่องสว่างเสมอ มีแสงและเงาให้คุณเสมอ ทุกเหรียญมีสองด้านและมีหลายมุม ขอให้คุณรู้ไว้ว่าทุกๆครั้งที่คุณได้เติบโต คุณจะต้องรักษาสมดุลในสภาวะของตัวคุณเอง เมื่อคุณเติบโตทางด้านแสงสว่างอีกด้านก็ย่อมเติบโตเช่นเดียวกัน คุณไม่จำเป็นที่จะต้องผลักไสไล่ส่ง ความกลัว อัตตา หรืออะไรเอ่ยใดก็ตาม แต่คุณจะต้องทำความเข้าใจและ กล้ามากพอที่จะเปล่งแสงสว่างของตัวคุณเองให้มากพอ นั่นคือการยอมรับค่ะ การยอมรับ การที่คุณอาจจะอยู่ในวงโคจร สังคม ครอบครัว คนรัก หรือเพื่อนร่วมงานใดเอ่ยก็ตามที่ทำให้คุณรู้สึกว่าสับสนวุ่นวาย นี่คือสิ่งที่ใช่ไหม ตั้งคำถามเมื่อไหร่เราจะปลดล็อกเรื่องอะไรก็ตาม สิ่งที่จะทำให้ให้ทุกสิ่งทุกอย่างคลี่คลายลงเลยก็คือ สูดหายใจเข้าลึกๆ อยู่กับปัจจุบันขณะ แล้วก็สงบจากภายใน ไม่มี ไม่อย่างนั้นคุณจะ พาตัวเองไปอยู่แต่กับธรรมชาติ พาตัวเองไปอยู่กับ ที่สบายใจ จงสร้างพื้นที่ปลอดภัยด้วยตัวคุณเอง หมอฟางอยากจะบอกว่าคุณคือผู้ที่จะมา มาเป็นพื้นที่ปลอดภัยให้กับคนอื่น คุณถึงได้เรียนรู้บทเรียนนี้ ไม่แปลกค่ะ ทำไมคุณถึงต้องได้เรียนรู้บทเรียนนี้ ทุกๆบทเรียนที่คุณได้เรียนคุณจะได้นำออกมาใช้ นี่คือไกด์สำหรับหมอฟาง แล้วขอให้คุณรู้ไว้ ถ้าตอนนี้คุณเจอเลขตองบ่อยๆ หนึ่ง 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 สอง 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 มันคือการที่คุณต้องเริ่มแล้ว ต้องทำแล้ว ต้องเรียนรู้รักษาสมดุล ยิ่งเลข สอง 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 ขึ้นมา เวลาหรือว่าอะไรก็ตาม จง จงรับฟัง ณ ตอนนั้นคุณมีความคิดใด หรือเลขนี้มายืนยันอะไร หรือตอนนี้มีใครเข้ามา มา เข้ามาในพื้นที่ของเราแล้ว หรือว่ามีความคิดใดมาทำให้เราสับสนกังวลใจ และทำให้เราไม่ได้เป็นตัวเราเอง เราเริ่ม เราเริ่มคิ้วขมวดแล้ว เราเริ่มไม่ ไม่พึงพอใจแล้ว เราเริ่ม กลับมารู้สึกแบบเดิมที่ไม่ปล่อยวางอะไรเลย เรารู้สึกว่าเรากำลังหมดแรง เพราะว่าความคิดคุณทำงานเยอะ ขอให้คุณรู้ไว้เลยว่าจะต้องรักษาสมดุล เราจะต้องเรียนรู้สิ่งนี้ไปควบคู่กัน ไม่ว่าคุณจะเรียนรู้ทางด้านจิตวิญญาณ การใช้ชีวิต หรืออะไรเอ่ยใดก็ตาม ยิ่งคุณได้อยู่ในจุดที่เป็นหัวหน้า หัวหน้าครอบครัว หัวหน้าอะไรก็ตาม คุณจะมีวุฒิภาวะมากยิ่งขึ้น มันจะต้องมีการรักษา มันไม่ใช่แค่ทุกสิ่งทุกอย่างที่ต้องทำให้ถูกใจตัวคุณ แต่คุณจะต้องอยู่บนความเป็นจริง มีเหตุและผล เพราะคุณมาเพื่อเป็นผู้นำอยู่แล้ว แล้วคุณไม่ได้มาเพื่อนำใคร แต่คุณมาเพื่อ guideline ตัวคุณเอง แล้วการเป็นตัวคุณจะได้ guideline ให้กับผู้คนอีกมาก คุณจะต้องเรียนรู้ว่าท้ายที่สุดแล้ว ไม่สา- ไม่มีใครสามารถที่จะเยียวยาใครได้ เราเท่านั้นที่จะเยียวยาตัวเราได้ แล้วผู้คนทุกๆคนจะได้ guideline จากคุณเพื่อที่เขาจะได้กลับไปเยียวยาตัวเขาเอง นี่เลย นี่เลย ไม่มีใครมารับรู้ตัวเราได้มากกว่าตัวเรา ถูกต้องไหมคะ ไม่มีใครมาเรียนรู้ว่าอดีตเราเคยเจอเหตุการณ์อะไรมาบ้าง มีเราเท่านั้นที่จะรับรู้ได้อย่างแท้จริง แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นเลย เราจะต้องเรียนรู้ว่าตอนนี้เราอยู่ตอนนี้แล้วนะ ตอนนี้เราเราหายใจอยู่ตรงนี้นะ ตอนนี้เรากำลังไปสู่การเติบโตอย่างมีเป้าหมาย เรากำลังใช้ชีวิตในในแบบที่เราอยากจะใช้แล้วนะ นี่คือการดึงตัวเองกลับมาอยู่ณปัจจุบันขณะ นี่คือการปรับสมดุลค่ะ ข้อความด่วนถึงเพื่อนๆ เชื่อมั่นว่านี่คือข้อความที่จะเปล่งแสงสว่างให้กับเพื่อนๆมากๆ แล้วถ้ามองในมุมของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์ Higher Self หมอฟางอยากจะบอกเพื่อนๆเลยว่า จักรวาลลายล้อมรอบตัวคุณ ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้มีอะไรอีกมากมาย ให้คุณได้เรียนรู้ มีมิติทับซ้อนอยู่จริง มีสิ่งที่ตาในมองไม่ตาเนื้อมองไม่เห็นแต่ตาในมองเห็นและสัมผัสได้ บางสิ่งบางอย่างเป็นปัจจตัง รับรู้ได้ด้วยตน ไม่สามารถที่จะพูดให้กับบุคคลที่ไม่ได้รู้ได้นะคะ อย่างเช่นเนาะข้อความที่หมอฟางอยากจะยกให้เพื่อนๆฟัง อย่าเล่าเรื่องการบินให้ไก่ได้ฟัง อ่ะ พอเข้าใจไหมคะ หรืออะไรเอ่ยใดก็ตาม เราจะต้องรู้ว่าการก้าวล่วงวาระของคนอื่น หรืออะไรเอ่ยใดไม่ได้ เพราะทุกคนทุกท่านต้องได้มีบทเรียนเป็นของตนเอง เช่นเดียวกันกับเพื่อนๆ คุณจะได้รับบทเรียนและได้รับไกด์ไลน์ต่อเมื่อเพื่อนๆร้องขอและเปิดเส้นทางให้ นี่คือสารที่จักรวาลอยากจะถ่ายทอดให้กับเพื่อนๆ และนี่คือข้อความด่วน ทุกสิ่งทุกอย่างเชื่อมโยงกัน จงโฟกัสไปที่ความคิด เพราะความคิดจะดึงดูด ทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาในชีวิตคุณ ความคิด การกระทำ คำพูด คิดดีทำดีพูดดี นั่นเลยค่ะ นั่นคือผลลัพธ์ที่คุณจะได้ แปลว่าความสุขความสำเร็จ ถ้าเปรียบเทียบไพ่ก็ The Sun สิบเหรียญ ราชินีเหรียญ The Empress อย่างเงี้ย ที่คุณจะได้รับ Wheel of Fortune อย่างเงี้ย โชคชะตานำทางให้ชีวิตคุณพลิกผันมาจากความคิด การกระทำ ความเชื่อ ความศรัทธา และการปรับสมดุลในการใช้ชีวิต การเป็นผู้ให้ การเป็นผู้รับ การกลับมารักตัวเองอย่างเต็มพร้อม การให้เกียรติความคิด การให้เกียรติตัวเอง ในสิ่งที่ผ่านมา การยอมรับตัวคุณเอง และการอยู่กับปัจจุบันขณะ นี่เลย ยอม ยอมให้ตัวเองได้ ได้ ได้รับรู้อารมณ์ของตัวเอง ตอนนี้คุณอยู่ในสภาวะใด อ่ะ เรียนรู้ อ๋อ เรา เราเจอเหตุการณ์นี้แล้วเราอารมณ์นี้ เชื่อไหมหลังจากคุณฟังคลิปของหมอฟางคลิปนี้ พอคุณเจอสถานการณ์อะไรก็ตามที่เข้ามาท้าทายคุณ คุณจะ feedback กลับไปต่างออกไปจากเดิม นั่นนั่นแหละค่ะ คุณกำลังจะผ่านบททดสอบแล้วนะคะ แต่ถ้าคุณยังเจออยู่ ขอให้คุณรู้ไว้เลยว่า คุณยังไม่ผ่าน แค่นั้นเลย คุณยังไม่ผ่าน มันมีบทเรียนใดที่คุณจะต้องเรียนรู้เพิ่มมากยิ่งเติม เพิ่มเติมจากบทเรียนนั้น นั่นเอง ง่ายๆเลยนะ คลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ เป็นคลิปสั้นๆ แต่เชื่อมั่นว่า เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังงานที่ทรงอานุภาพมากๆ แล้วคุณคือแสงค่ะ แสง ที่พร้อมที่จะ ส่องสว่าง ไม่ใช่แค่สว่างในพื้นที่ของตนเอง แต่คุณยังสามารถที่จะแบ่งปันแสงสว่างของคุณให้กับผู้คนอีกมากมาย ได้เห็น ว่าในค่ำคืนอันมืดมิดมีแสงสว่างอยู่ตรงนี้ แล้วนั่นคือข้อความด่วนที่อยากจะส่งต่อถึงเพื่อนๆพี่ๆในวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะที่รับฟัง ขอบคุณจักรวาลที่นำทางให้เราได้มาเจอกัน ขอบคุณที่ ทุกสิ่งทุกอย่างดลจิตดลใจให้หมอฟางได้ทำคลิปนี้ ขอบคุณไพ่ที่ส่งมาให้หมอฟาง ขอบคุณพี่ๆที่คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กัน ขอบคุณทุกรอยยิ้มทุกๆข้อความ หมอฟางกำลังทำพิมพ์เขียวส่งให้กับพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณที่รอคอยค่ะ แล้วก็ ด้วยรักจากจักรวาล เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ